ปาด พี่น้อง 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 พี่น้อง
หนึ่ง สอง
ข้าวปุ้นมายั่วคนไข้พี่น้องเอ้ย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น น้ำยาปลานิลหรือว่าไก่ เฮาก็บ่จัก
ขอกินอันนี้
เฮ้อ ปลานิล ไก่ก็มี
ขอกินอันนี้ก็ได้ โอ้ จานขอก่อนหน่อย
ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดี
แต่บ่ฮู้ทางใดเนาะ ต้องขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ
สบายดีป้าลุง
เจ๊เกาเหลาเนาะ 10 โลเดี๋ยวเอาลงมา เอาลงมาเฮือนเฮา 10 โล
เฮาสิกินอยู่บ่
สู่ทีมงานบ่บอย
อยากก็กินโลดแล้วเฮ้ย
แต่เฮาเอาเข้ามาประมาณโลหนึ่ง
กินโลด บ่ฮอดซ้ำโล
บ่ฮอดบ่จ๊ะ
โอ้ย ถ้าสิได้ฮอดโลเฮา
ตกลงสิกินข้าวปุ้นหรือกินไข่
ฮอดโลนะดำเอ้ย โลกว่าอีก โลกว่า เป็นหยังสิบ่ฮอด แค่จับเดียวนั่นก็หลายขีด
พี่เพิ่นว่า เฮ้ย อันบอกข่อยว่าบ่ฟ้าวให้กิน ขนมจีนเนาะ
บ่ฟ้าวให้กิน บ่ให้ไผ
เฮาขอเด้อลูกชิ้น เฮาขอเด้อ
เจ้าคือกินซะ
เออ อดบ่ได้
เฮาขอก่อน
มันฮ้อนดิ ห่วย เบิ่ง
เฮ้ย เอาออกสักอัน ปีนขึ้นชายมุงตัวน่ะ
จ้ะ
เออ
เอาแต่ลูกชิ้นเด้อ หามาก้อนเลือด ก้อนเลือดให้ละสาว
เฮากิน เฮาเอาเลยก้อนเลือด
บ่ติ เปลี่ยนมาคนละอัน
เฮาบ่เอา เฮาบ่เอา
ละสาวบ่กินลูกชิ้น
ลองชิมเบิ่งก่อนเนาะป้าลุง ฮ้อน
ซิมแล้วบ่ให้ลงตักคือเก่าได้
เอาบ่วงทำไมตัก
บ่วงก็ใหม่ได้
ระวังสายมุงลง เปิดแน่เอ้ย ไปเปิด
ร้อยไปอยากเข้ามา
ป้า
ก่อนอื่นก็เฮาก็ขอลูกชิ้นอย่างเดียว
กินซะก่อน จักหน่อยกินบ่หมด
โอ้ย พัดลมก็บ่ฮอด
มาป้า กินเลย
มา สวัสดีพี่น้อง
ซีหนังไก่ ตู้ใส่หนังไก่หม้อหนึ่งนะ ปลานิลหม้อหนึ่ง โอ้ ข่อยเฮ็ดในคลิปลูกยาดำ สองหม้อใหญ่ๆ
โอ้ย เฮาบ่มีน้ำซ้ำ
บ่เอาถ้วยใส่
ปลาตัวดำกินเบิดสิ
โอ้ บ่เบิดก็เบิดเอานี่แหละ
บ่หมดก็หมดครับ กินซะก่อน
บ่เบิดก็เบิดเอานะ บ่เบิดสิอ้าปากเด้อ สิหาลง
กินซะก่อนจั่งเอาใหม่
เอาน้ำใส่
ปอกให้แม่ที่เหรอ แกไปขอลุงกินหน่อยวันนี้นะ
อ่อนไหม
แซ่บๆนัว
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
ๆของป้าลุงนี่ติล่ะ
มาเดี๋ยวปลาลุงกินน้ำกัน
เจ้าก็สิกินอยู่บ่
บ่ กินแล้วเป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันจิ้งไข่
สบายดีพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอบใจเนาะพี่น้องหลายผู้หลายคนที่เป็นห่วงอาการของเขยหล่าเนาะ ทางเบิ่งอีกก่อนพี่น้องจักมื้อคันบ่ดีขึ้นสิไปตรวจแต่มื้อนี้ก็ไข้ๆแน่แต่เป็นหวัด ยังเป็นหวัดคือว่าไข้หวัดใหญ่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันโควิดนี่บ่น่าสิแม่นดอกคือว่าไข้หวัดใหญ่เนาะ มื้อนี้ก็ เป็นหวัดกับเจ็บหัว คอก็คันเฮากินน้ำดูก็ถือว่าบ่เจ็บบ่แห้งนะ ถ้าเบิ่งอาการอีกจักมื้อ เพราะว่ากินข้าวก็แซ่บเด้ กินข้าวก็มีรสชาติ
บ่ยังไปลูก
ถือกินข้าวปุ้นนี่ก็ยังถือกิน
ถือกินบ่
น้ำยาอยู่
หอม
แต่ว่าอยากถือคักปานใดเป็นหวัด น้ำมูกอัดดัง
<laughs>
สิยับไปไสอะนะ
ไม่อยากใส่จ้ะ
บ่อยากใกล้บ่ได้ว่ามาเปิดเน็ตเฮามากินนมเฮามากินน้ำเฮา
บ้าน้ำให้แม่กินในร้อยขวดใหญ่
เนาะ ก็ต้องขอบใจหลายผู้หลายคนที่แนะนำแต่สิ่งดีๆให้เนาะ ครับเฮาก็คอมเมนต์เฮาก็อ่านหมด ทุกอันเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ก็บ่ได้ตอบเพิ่นเนาะ
แม่น
มีแต่กดใจให้พี่น้องเพราะว่า เฮาก็ยังบ่ได้เศร้า100%เฮาก็
ส่วนหลายกับตอนนี้ก็เป็นหวัดนั่นแหละกับหนักหัว เป็นหวัดหนักหัวมันก็น่าสิไข้หวัดใหญ่แหละพี่น้องเอ้ย มันน่าสิ
ไข้หัวลมออก ทางบ้านเฮานะ
มันน่าสิบ่เป็นอย่างอื่นดอกว่าลมก็มันอวยเลยเด้เดี๋ยวนี้หัวลมอวย
ปกตินะเขาให้อาบน้ำอุ่นพุ่นเด้ต้มน้ำอาบ
หัวลมอวยเลยเดี๋ยวนี้
ที่ไข่ลืมๆเดี๋ยว
ว่าอย่างนี้ปากกายกล้องนั่นเด้
เอาเลย
เอาแล้ว
ไปขอโทษป้าลุง
มานั่งพี่มานั่งพี่
พอย่างอันนี้
ขอโทษป้าลุงนะลูก
มานั่งดีๆกินอยู่กับปุ่นนี่
หาประกันเลยว่าเบิร์ด
มันกับเบิ้ลเนาะ
น้องฉลาดสิเบิดอยู่นะ
แซ่บบ่เอ้ย ปลาหรือไก่นำ
ปลา
ปลาสองหน่อก็แม่นปลาเหมือนบ่จ้าของมึง
ไก่ บ่ไก่อันที่เรา
บ่ได้เอาบ่ตอนนั้น
ปลาเลยดิปลาเลย
ตัวนี้นะปลา เดี๋ยวกินน้ำเหมือนกันเด้อดำจุ่มตัวไปกินอยู่นอกเด้อ สองเอ้ยน้องมากินอยู่เนาะ คือคนนานมาทีเล็กเนาะช่วงนี้
เห็นบ่หรือบ่
อ้าวพอเบิด
อ้าวหมด 100% เว้าเมื่อกี้นี่ บาดนี้เว้าไปทางใหม่เลยโอ้ย จักสิหมดหรือบ่
รู้สึกว่าท้องอะเชี่ยน่ะโอ้
นั่นแล้วตาใหญ่ก็ท้อบอกว่ากินก่อนกินก่อนตักเอาตักเอา
อ้าว บอกมา พี่กินดิ
กินมันบ่ผิดบ่
พี่กันยัง
ยันผิดกะทิเนาะ
มันสีไอ
อ่ะ
โอ้หมอเห็นยังก็จะ มันสีไอเด้มันเป็นพวก
แสบเลย
เขาให้กินของมันได้พวกไอ
แสบแสบ
กินให้มันหมดเด้อ ตาใหญ่ก็ท้อ
แสบแสบ
ไปเก็บดิร้อย
ไข่ต้มไข่
ไอ้กินหน่อยมาแจกในมีจะคนก่อนละว่าสอง
เขาจะเอามาคืน
เหลือหน่อยไปสอง หน่อยที่ทางต้มไข่แจกทางกระปุน
แสบดิ
ร้อยมันดังนะเฮ้ย
อืม
มันดังมันดังมันดัง
ดำ ว่า
ปลา
ตัวแม่ ตื่นลง ไปเห็นลูกอ่ะ บ่แพงได้ก็แพงดีเถื่อนได้
อย่าว่าในกล่องตี
ฮะเป็นยังมั้ง
อย่าว่าในกล่องตี
เราจะก็มันยังขู่กันแหละ
อย่าแพงอีก แพงอย่าแพงมัน นะ
ว่าก็อย่าลืมแม่บอกนะฟังความ
แพงมันยังมันเอาเขาเอาน้ำให้กิน
ฮะ
เอาเขาเอาน้ำกินบ่ได้ คือบ่เห็นผู้สิน
ไม่ใหญ่ที่ลงมาเลย
บ่เห็นผู้สินซ้ำ
หันให้มันเห็นดิลูก เห็นนะ
เห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นอยู่ ไอ้ดำก็เห็นอยู่
โอ้ยยอมแพ้น้องดำอยู่เนาะ คือ
เบิด1,000%เนาะ
เอาดำไข่มันไงลูก
เป็นตาแซ่บเนาะ
ยังมาติดตาม
พอชิ้นกินได้ไข่กันนะ
แหม เอาอยากบ่
บ่ขอกินแต่ กินเบิดแล้ว
โอ้ย
มันหมด ไผบอกว่า
กิน บ่ได้บ่อยากกินค่ะ
กินหมด
ได้กินบ่เบิดบ่ บ่อยากอีกนะ
นะ
ยังชอบมัน
บ่อยากได้อะไรหยังก็ว่า
เอ้ยมันที่หนึ่งนะไปลุง
เรียบร้อยไปแล้วยังหนึ่งลาย
มาพี่น้อง
อิ่มแล้ว
โอ้กินบ่แซ่บเลยเนาะ
เสียดายพี่น้องเสียดายพี่น้องเฮากินบ่ได้
จับเดียวเลย ยังคือเก่าคือว่า
เป็นไอก็เลย บ่อยากกินกะทิเนาะกินไปเดี๋ยว มันสิน็อกกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย ก็ขอบใจจากใจเนาะสำหรับแฟนคลับพี่น้องป้าลุงสุขุสุคนที่
คือว่าบ่กิน ขอบใจทุกคนทุกคนเด้อ
เป็นห่วงเป็นใยเนาะ เรื่องอาการเขยหล่า ก็ยังทรงโตพี่น้องเอ้ยยังคือเก่านั่นแหละแต่ว่า
พากันหายใส่กวดกินโลด
เฮายังบ่อยากไปหาหมอนั่นนะลองเบิ่งก่อนเพราะคิดว่าน่าสิเป็น ไข้หวัดใหญ่และเจ้าว่าสิต้มหยังให้กินน่ะ
ต้มน้ำซื่อๆเนี่ย
ต้มน้ำแล้วบีบมะนาวลงบ่ เออไปเห็นมาเด้อ
เยอะกว่าทานใส่เนี่ย
ทานใส่ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
มันบ่
ขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่ง
คือถิ่มเห็นยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คือบ่เมียนไปหากิน
พ้อกันคลิปหน้าสบายด
บ่เนี่ยการเป็นไข่เป็นไรนี่
ี
เบิ่งเอาใน YouTube
เบิ่ง